สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับช่อง เอฟยศทนลำเพลิน Official นะฮะมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของคุณครูปอ เพราะว่าตอนนี้สิพาไปเบิ่งสภาพครูปอกันว่าตอนนี้ครูปอบ่ไหวแฮงเพราะว่าเดี๋ยวจะสิพาย่างไปเพราะว่ามื้อนี้สิเซอร์ไพรส์วันเกิดเราแต่เราบอกว่าบ่เอาเค้กกูบ่ต้องการของขวัญอิหยังจักอย่างจะมุสูสูบ่ต้องเอาหยังมาให้กูน้องๆก็เลย อันนี้คือทีมเด็กน้อยน้องๆบ้านดาวทำต้นผ้าป่าไปพี่ปออ่ะทำไม
แม่ปะ
อ่ะทำไมถึงต้องมีทำไมถึงต้องมีนีเวีย
นีเวียเพราะว่าแม่ปอหน้าโทรมมาก
ต้องเอานี้ตอนนี้เวียให้แม่ปอมา
ใช่ก็ต้องเอานีเวียให้แม่ปอเพราะว่าแม่ปอหน้าโทรมมากด้วยความห่วงใยจากลูกสาวแม่แม่ปอหน้าโทรมกับแม่แม่ปอไม่สื่อไม่สัวแล้วก็ให้อันเนี้ย กาแฟไม่บอกว่าแบรนด์อะไร
สัก
แต่ว่าเป็นแบรนด์เสดิร์ด
อ๋อโอเค
โอเคป่ะเราไปเติมให้ด้วยนะ
ไปสันไปไปเสื้อไปพี่ปอกันครับมานี่ก็มานี่ก็มานี่
ก่อน
ไปใส่
ก็ขอไปที่นี่
หมดนี่แล้วก็เห็นทางนั้นตัว
เออเดินเดินมาน้ำน้ำกันหลายๆ
เรานอนอยู่ในโลก
พี่เอฟพี่เอฟ
โอ้ย
เที่ยวกับเพื่อนสาว
พี่โอวันค่ะพี่โอวันค่ะ
สวัสดีพระองค์เพคะ
ลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์ค่ะ
ติดจากไผ่
จากกู
ติดจากใครติดจากใครรูปถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
พี่ดอก
อ่าได้ถ่ายได้ค่ะคือไม่แต่ส่องแต่อย่างแท้
ฝากแหนมเอ็นข้าวไก่หน่อยแหนมเอ็นข้าวไก่ใบบ้านดาว
ปะ
น้ำเองเขากูจะไม่ได้แดกกูยังพูดไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยแม่
เราเป็นศิลปิน
มึง
เราเป็นเราต้องกินซะก่อนเราต้องจะพูดได้
เอางี้
เราเป็นสื่อมวลชนไม่ใช่สื่อมอมชน
เอางี้เพื่อนสาวเพื่อนสาวตรงที่อยู่มาเดี๋ยวเพื่อนสาวจะส่งมาให้กินสองขีด
แม่น ฮะ
สองขีดเธอเหรอ
แต่เขาขายก็ยังขายสามขีดเอา
บอก
แล้วให้สองขีดเอาเจ้าคิดเบิ่งเอาเอา
ถามว่าความสวยเรามีไหมเราไม่มีแต่ว่าความ
ละมุน
ฮือ
ผู้ใดนี่
แม่ฮือฮือไหมนี่ฮือ
จับมังกรเช็คก่อนแม่เช็คก่อน
ฮือฮือไหมนี่
ผู้ใดว่าเดี๋ยวดมกินมาก่อน
ตัว ดี เอ็น เอ
ฮะ
ลูกหมูบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โอไม่ใช่พี่โอ
ลูกอูนอนนอก
ตาย
ไปเราไปก่อน
ปณิสิภาไปเสื้อไผ่วันเกิดเจปอใส่
มันก็ยิบปอ
โอ้ย
ไปอีกก้อนมานี่
มันก็ยิบปอ
พ่อไหนวะ
ไม่ปอ
มามานี่
เมาทางไหนแล้วโอ้ไปทางไหนแล้ว
อ้าว
มาแล้ว ไม่สลวน
ไปใส่แล้ว
มาแล้วนั่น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 เอง
ใส่ใส่
แม่ปอหน้าโซมมากเราเลยใช้ด้วยนีเวีย มาแม่มา เราอยู่ไหนไปไป
อ่ะ ฮาสิฮาสิเขาฮาสิเริ่มต้นแต่เพลงอีหยังดี ฮาสิเขาไปด้วยเพลงอีหยัง
ว่า นางนางนอนอยู่ปีนางนอนอยู่ปี
ฮาสิเขาไปเพลงฮาสิร้องเพลงอีหยังเขาไป
เจ้าภูมิจะถึง
ฮาสิยอมร้องเพลงอีหยังเขาไป
เกี่ยวกับล้อรอแฟน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราแข่งกัน
ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่า ไปปอด
ไป
เชิญเชิญ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย Happy birthday to you อะไร
ท่านนี้ไม่สวย เอาใหม่ ต้องแต่งหน้าด้วย
รักนะ
Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
บอยยัง to you
เลย
เอาไว้พ่อก่อน
เอามาเลย
ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ล่ะเอ้ย
I love you รักเสมอคนนี้
ฉันหอมหน่อย
อ้าวของบอย บอย Happy birthday to you
Happy birthday แม่แม่ช่วงนี้แม่น่าโทรมากลูกสาวเลยมี ให้ ลูกสาวเลยมีนี่ให้นีเวีย
แม่เอาไปบำรุงหน้านะ
ไม่ลูกสาวเลยมีนีเวียให้กับ
ช่วงนี้แม่หน้ามืดนะ
เออช่วงนี้แม่ช่วงช่วงนี้แม่น่าโทรมลูกสาว
แม่หน้าโทรม
แบบว่า
เลยมีนีเวียให้
แบบว่าน่าเฮี้ยเลย
ไม่ใช่เวีย แต่ช่วงนี้แม่แม่กระสับแม่แม่กระแม่แม่กระสับกระส่ายแต่ไม่บอกว่าเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรนะแต่ว่าเป็นแบรนด์ของตะดอด แต่ไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร
มึงบอกอะไรมันมึงหอมกูเลย
ใครเป็นคง
ใครเป็นโคงครับ
ใครทำแม่แบบนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะ
I love you
I love you
อ่า
แม่
จะรักพวกเธอนะคะ
อยากได้ยังไปซื้อเอา
Happy
Happy birthday
Birthday to you
to you เอาใหม่เอาใหม่แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหน
ฉันเมาแล้วอีดอก
ใครเป็นคงทำ
แป้งคือใสสัว
ใครเป็นคงทำแม่
คนที่ร้องเพลงเสียแรงที่ร้องที่รอ
อรดีให้พันหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาแค่นี้พอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ฉันรักทุกคน
อันนี้ผู้อาวุโสที่สุดแก่กว่า
ว้าย
แก่กว่ายายปอ
แสบไปแล้ว
บายบายครับ สุดท้ายนี่กับบะมี่หยังมากมายนะฮะ
แม่แม่ปอหน้าโตมากเราก็เลยให้นีเวียไป
ส่วนอะไรบะมี่หยังมากมาย พวกน้องๆทีมสาวน้อยเพชรแพงขอให้แม่ปอมีความสุขมากๆขอให้สุขภาพ
อ่า
ร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วขอให้
happy birthday แม่ปอด้วย
ร่ำร่ำรวยๆเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับผม ยังไงน้องๆทุกคนรักแม่ปอเหมือนเดิม แม่ปอเป็นคนที่น่ารักมากๆครูปอเป็นคนที่นิสัยดีและน่ารัก
อะ
และใจดีกับน้องๆมากๆสำหรับคลิปนี้ก็สั้นนี้เด้อครับพอกันคลิปหน้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เมื่อกี้เรามีคิวให้แม่ปอเนาะแม่ปอหน้าโทรมเรามีคิวให้แม่ปอแต่คนเนี้ยเราจะมีอะไรให้
ถ้ามีอย่างจะเซอร์ไพรส์อย่าง ฮะ
มีฟันปลอมไหมเนี่ย
น้ำกรด
เออ
ไว้พ่อแม่ปอเนี่ยไว้พ่อแม่ปอเร็ว
Happy birthday แม่ปอหน่อยเร็วๆ
Happy birthday แม่ปอนะคะ
แค่นี้เหรอ
คอยสวยๆค่ะ
แค่นี้เหรอ
โอ้ยาวอะไรๆค่ะ
สวย สวยมันหนูไหม สวยมันพี่หวานไหม
number one
ไว้พรให้ไว้พรให้แม่ปอหน่อย
ฮะ
ไว้พรให้แม่ปอหน่อย
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกไปนานๆนะแม่นะ
จากไหนพี่ปูแดนไหมนี่
บายบายครับผม